กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับสวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV ค่ะ ช่วง Make Up วันนี้นะคะ เรามี Make Up Guru ค่ะ คุณฟลุกนะคะ จะมาแต่งหน้าโทนที่เป็น natural look ค่ะ คือเหมาะกับทุกวัน แล้วก็เหมาะกับสาวใสๆเบาๆ
ค่ะ
วันสบายๆด้วยใช่ไหมคะพี่ฟลุก
ครับผม
อืมค่ะ
สวัสดีก่อนเลยนะค
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ั
ะสวัสดีนางแบบด้วย
บ
อื
นะคะ
ม
เอออาทิตย์ที่แล้วเราจัดหน้าแบบปาร์ตี้ทองเขียวอะไรไปมากแล้ว
มา อืม
ครับ
ค่ะ
อาทิตย์นี้มาแบบว่าเดินตลาดได้บ้าง
อุ้ย
ใช่ natural look นะคะ
<laughs> สบายสบาย
เออ
จริงๆ มันก็เป็นเทรนด์ของปีนี้ด้วยเหมือนกันที่หน้าช่วงตาช่วงอะไรจะเบามาก
ใช่ เบามากครับครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อืม
อืม
เริ่มกันเลยใช่ไหมฮะ
ได้เลย
ค่ะ
อ่า นะครับ
ค่ะ
คือจะบอกว่าแอบเตรียมผิวมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ขอยกตัวอย่างให้เห็นว่าทำยังไงนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆ
อืม
เนี่ยสาวไทยเนี่ยชอบผิว matte อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเราต้องมีรองพื้น matte กันอยู่แล้ว
ใช
แมทค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องการ
่
natural look ใช่ไหมครับ เราควรจะมี
อืม
primer หรือ base ที่เป็น
ค่ะ
shimmer นึกออกว่า shimmer คืออะไร
อืม shimmer คือตัวที่วาววาววิงวิงให้ดูเหมือน
วิงวิงอ่า
อืม
หน้ามันๆเป็นสาวเกาหลีนิดนึงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ผสมกัน
ค่ะ อืม
อืม
อ่า นะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องซื้อรองพื้นใหม่ ผสมกันแล้วก็ทาลงไปจะได้แบบนี้เลย
ค่ะ เอาดีดู
นี่คือ
ดูเขาเรียกว่า
glow
หน้า
dewy ว่ะ
glow glow หน้า
เนาะ
dewy
ดิวลี่
dewy อ่า เห็นไหม
อ่า
มีเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ลุคที่สำคัญที่สุดคือขนตา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ขนตาเนี่ยดัดและปัดนะครับ ดัดและปัดนะครับ ให้งอนนะครับ แล้วอย่างนี้สาวไทยนี่มีปัญหามากนะครับ ว่าอันนี้แอบดัดมาแล้วอีกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อ่าจะบอกว่าสาวไทยมีปัญหามากว่า ดัดแล้วปัดแล้วตก
อืม
อ่า
อ่าใช่ ทำไมมันชอบตกแล้วเป็นเหมือนขาแมงสาบอะค่ะที่หักหักงองอ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าหนึ่งที่เป็นขาแมงสาบเพราะว่าเรากดแรงครับ กด
อืม
อ๋อ
กดที่ดัดขนตาแรงเกินไปอ่านะครับ
อ๋อกดแรงไป อ
แล้วก็
อ๋อ
ื
ที่ตกนะครับ
ม
หลายคนโทษว่าไอ้ขนตาเราเนี่ย
มันน้อยนิดกระจิตเล็กเนาะอืม
อย่างนั้นอย่างนี้อ่าจริงๆแล้วนะครับ เพราะมาสคาร่าไม่ดี
อ๋อ
อ้าว
จริงๆ
เอาเหรอคะ
โทษมาสคาร่าครับ หามาสคาร่าให้เจออันที่ปัดแล้วไม่ตกนะครับ
ไม่ตก
อ๋อโอเค
แอบ
หนูยังตกทุกอันเลยค่ะ
เออจริงเหรอ
จนถึงตอนนี้
แอบจะบอกว่า
เออ
ลองถ้าตกจริงๆเนี่ยลองไปทางญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะตกน้อยสุดนะครับอ่า
ค่ะ เอาเหรอเออเออ
อ๋
มองข้างบนนะครับ
เออเออ
มีขนตาล่างปัดขนตาล่าง
อ
มีขนตาบนปัดขนตาบน
แล้วถ้าไม่มีขนตาล่างทำยังไงดีคะ
เออ
ไม่มีขนตาล่างปล่อยไปครับ ก็
เออ natural ไปไง natural look
<laughs> natural ไป
natural look ไง
โอเคค่ะ
ใช
เอ่อ
อ๋อ
<laughs> natural look
<laughs>
ขอโทษจริงๆค่ะพี่ฟลุก
เออ
อ่าไม่เป็นไรฮะ
คือไม่มีคิ้วก็ไม่ต้องเขียนคิ้วด้วยเพราะเป็น
<laughs> ใช่เอาไว้ตาย
อ๋อเป็น natural look
natural look
<laughs> อันนั้นก็เกินไปนะครับ
<laughs> เออ
เสร็จแล้วที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
liner นะครับ
ค่ะ
อืม
ขอ liner ตรง inner นิดนึงนะครับ inner คือตรงไหนนะครับ คือตรงที่เป็นโคนขนตาเลยนะครับ
ค่ะ
อาจจะดูโหดร้ายหน่อยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าต้องถลกหนังตาขึ้น
เออ
ใช่
มา
ใช
ใช่แต่สังเกตนะครับ
่
ตามันจะคมขึ้นแต่
ใช่ใช่
มันดูเหมือนไม่
ไม่
ดูไม่
ได้กรีด
ดู
แต่ง
ใช
อายไลเนอร์
ไม่รู้
่เพราะงั้นมันจะเกินไปครับ แบบว่า
ค่ะ
อ๋อ
เอาอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะอ่ะนิดหน่อย
แค่นี้
นะครับ
อืม
อ่ะมาถึงดวงตา
สวยแล้ว
จะบอกว่า
ค่ะ นี่สวยแล้วนะเนี่ย
นู่นแบบเร็วมากทุกอย่างเร็วมาก
เออ ค่ะ
ดวงตาครับ palette นะครับ palette ที่เนี่ยสีอ่อนๆ
อืมค่ะ
สบายๆนะครับจริงๆช่วงนี้เนี่ยเมืองไทยเพิ่งหนาวแต่เมืองนอกเขาจะไปสปริงแล้ว
ใช่ ใช
นะค่ รับก็คือเป็นสีเอ่อน้ำตาลแล้วเป็นพาสเทล
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหยิบมาที่สำคัญมี
อืม
shimmer เช่นเคยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถามว่าทำไมเออคนไทยชอบกลัว shimmer เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าหนังตาจะบวม
ใช
อืม
่
นะครับแต่จริงๆเนี่ย shimmer เนี่ยช่วยในแง่ว่าตาของเราเนี่ยนะครับตาของคนไทยเนี่ยจะเขาเรียกไงอะสีเข้มนะครับเพราะสีเข้มเนี่ยไม่มีประกายเหมือนฝรั่ง
ค่ะ อืม
การที่ตาเรามี shimmer นะครับทำให้ดวงตาเราดูน่าสนใจมากขึ้น
อืมเออจริงๆฉันเคยมีเพื่อนฝรั่งที่หน้านูดอ่ะเฮ้ยทำไมตามี
นะครับ อ่า
shimmer โดยธรรมชาติล่ะเออเขาดู
อ่าเพราะว่า
glow glow ตรงเปลือกตา
ใช่เพราะว่าจริงๆตรงตรงตรงส่วนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาแล้วด้วยสีตาเขาด้วยครับสีตาเขาอ่อนเขาก็ดูแบบวุ้งวิ้งอะไรอย่างเงี้ยของคนไทยก็ต้องช่วยเอา
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ทาเวลาทานะครับก็อาจจริงๆชอบคัดเบ้ากันใช่ไหม ก็
คัดไหมคัดได้ไหม natural look เนี่ย
ได้ได้นิดนึงได้นิดนึงสีเข้มสีเข้มลงตรงโค้งนะครับนี่ลงตรง
ค่ะ ค่ะ
จิ๊บนี่ตัวคัดเบ้า
โค้งนี้
โค้ง
เลยค่ะถ้าไม่คน
อ่าลง
อืม
ไหนไม่คัดเบ้านี่
พี่จิ๊บคัดเบ้าเก่งมาก
คัดเบ้า
อ่า
นั่งคัดได้อยู่หลายนาทีใช่ไหม
เป็น professional ด้านการคัดเบ้าค่ะไม่
อ่า
เออ
มีเบ้าเลย
นะครับแล้วสีอ่อนนะครับลงชิดขอบตา
ค่ะ
ค่ะ สีเข้มไว้ที่ปลายสี
มันจะขนาด
สีเออ
อ่อนไว้ข้างหน้า
มันจะต้องกว้างขนาดไหนเหรอคะถึงจะไม่แบบความความระหว่างคิ้วอะค่ะ
อ๋อแล้ว
ความหนา
อืม
คือ เขาเรียกไงนะธรรมชาติสร้างมาอยู่แล้วเราเราอย่าไปฝืนคือนะครับความหนาของอายแชโดว์คืออยู่ตรงนี้เห็นนะฮะ
อ๋อคือ
ตรงกระบอก
อืมที่เบ้า
เบ้า
ตา
อ๋อ
กระบอก
ใช
กระบอกต
ตา
่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเข้มเป็นโค้งใช่ไหมครับตรงนี้เป็น
า ค่ะ
อ๋อ
สีอ่อน
โอเค
อ่า โอเคลืมตา
นี่
นี่
ไง
นะครับแล้วก็
ดูแพงเนาะ
สีเข้มสีเข้มอีกทีนี่เข้มแล้วนะสว่างก็เข้มแล้ว
อืม
natural look เข้มแล้วมองข้างบนนะครับนี่คือสิ่งที่สาวไทยไม่ทำกันเอาอายแชโดว์นะครับสีที่ไม่เข้มมากนักมา
ค่ะ
ลงใต้ตาให้
ลงใต้ตา จะทำให้
อืม
ใต้ตาดำ
ตาดูโตอย่างธรรมชาติ
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
อืม
เท่านี้เอง
อืม
อ่า
ก็ feel ฟุ้งๆ สวย
เห็นไหม
โทษนะคะนักเรียนไม่ต้องตั้งใจเรียนมากขนาดนั้นก็ได้
ชอบชอบมาก
<laughs> นิ่งนิ่ง
ค่ะ
ๆนะนะนะ
นิ่ง
ชอบเรื่อง
ไอด้า
อ่
เมคอัพมา
ตั้งใจ
า
ก
มากอืม
เห็นไหม
ไหนคะ
สวยแล้วเห็นไหม
ไอ้ด้าเอาปากกากับกระดาษขึ้นมาเลคเชอร์
สวยเลย
ได้
ใต้ต
แล้วก็นะค
เลคเชอร์
า
รับตรงส่วนโหนกคิ้วนะครับหาสีที่อันนี้ไม่มี
ค่ะ
shimmer
อ่ะ
นะครับและขาวขาว
ทำไมถึงห้ามมี
ลง
shimmer คะที่โหนกคิ้ว
คือ คือเดี๋ยวมันจะวิ้งวาวไปทั้งหมด
อ๋
อ๋อมันจะ
ครับ
อ่า
ดูแบบเหมือนสาด
อ มัน
ใช
ใส่หน้าเลย
จะไม่มีมิติ
่ ใช
มันจะเยอะไปนิดนึง
่ อ่า
ค่ะ
นิดนึงตรงโหนก
แต่พอลงปุ๊บเนี่ยมันทำให้โครงคิ้วดูชัด
ชัด
ชัด
ขึ้น
ขึ้นนะ
ขึ้นครับผม
อืม
บางทีเราไม่ลงไงกับอีกแค่นิดเดียวเนี่ยทำให้เราดูสวยขึ้นทันทีนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
หน้ามันจะแบนเนาะถ้าไม่ลงใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ใช่
่
ใช่
ใช่
มันจะไม่พุ่ง
มันจะแบบ
อืม
แล้วก็ให้คือจริงๆสำคัญให้เล่นที่ texture ครับ คือหมายถึง texture ของมันคือมี
ค่ะ
shimmer บ้างไม่มี shimmer บ้างผสมผสมกัน
อืมอ่าแมทบ้าง ค่ะ
นะครับ คิ้ว
อืม
กันคิ้วให้เข้ารูปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเขียนคิ้วนะครับให้ทำอย่างนี้
อ่าทำไงคะ
จำถึงตอนอนุบาลครับ ระบายสียังไง
อ๋อไม่ให้ออกนอกเส้น
ใช่ แล้วก็ระบายอย่างนี้คือคือหลายคนเนี่ยที่เขียนคิ้วแล้วไม่เป็นธรรมชาติอ่ะเพราะว่าผู้หญิงจะชอบเขียนคิ้วอย่างนี้
ค่ะ
อุ้ยเขาเลยนี่นะ <laughs> เอานั่นจิ๊บเมื่อเช้าเลย
ลากลาก
แต่จะได้คิ้วปังไงอันนั้นอันนั้นคือที่เขาเรียกคิ้วปังไงได้
อ่าอ่า
คิ้ว
ค่ะ
ได้คิ้ว
ปัง
อุ้ยแรง
ปัง
อืม
อ่ะ ไม่ปลื้มเลยอ่ะ
แล้วอันนี้เรียกว่าคิวอะไรอะคะ
อ่า natural ไงครับ
อันนี้นี่
อ่าธรรมช
natural
natural ไม่
าติ
ไม่ปังเหรอ
ได้เป็นคิวปัง
ไม่ปังไม่ปังไม่ปังเห็นหน้าก็
เออ
อ๋อ
คือเราถมไม่เต็มเนาะ
ค่อยๆแบบ ระบายไประบายมา
เสียเวลาเราปื้ดสามทีก็ได้ละ
อ้าว
คิวปังของเรา
เออแต่อันนี้จะได้ natural ไง
ใช่ใช
เออได้ natural
่
อืมก็ค่อยๆระบายไป
ค่อยๆระบายไปครับนั่งระบายไป
อันนี้อยาก อยากทราบส่วนตัวนะคะว่าแบบ
ครับ
ดินสอเขียนคิ้วกับคิ้วที่เป็นฝุ่นนะคะ
อ่า
อ่า
อ๋ออันไหน
อันไหนมัน work กว่า
อ่าเออ
work
กัน
โอเค
เออคำถามดีมาก
นะครับสิ่งที่ต่างกันนะครับดินสอเขียนคิ้วเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ คิ้วอาจจะแหว่งจะเติมง่าย
อ
โอ้
จะเป็นการเติมืง่ายแต่ฝุ่นเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่จริงๆอันนี้ใช้ฝุ่นได้เพราะว่าคิ้วเข้ารูปแล้ว
มค่ะ สวย
มีคิ้วอยู่
ใช
แล้วค่
แล้ว
่นะครับต่างกันตรงนั้นแต่ถ้าจะให้สวยทั้งฝุ่นทั้งดินสอ
ะ อ
แล้วถ้าเกิด
นะครับ
ื
คนที่แบบเดี๋ยวนี้เขาฮิตสักคิ้วหกมิติกันขึ้นมา
ม
ครับ
อยากเขียนคิ้ว
ก็
ควรจะใช้เป็นฝุ่นหรือว่าดินสอดีกว่า
จริงๆต้องดูว่าเราเขียนคิ้วหกมิติแล้วแหว่งไหมถ้าแหว่ง <laughs> ก็ต้องมีดินสอเติมนิดนึงแต่
อ่า
อ๋อ
ถ้า perfect แล้วเอาฝุ่นลงเบาๆก็สวยแล้ว
อ๋
ปะฉัน
ครับผม
อ
ฉันคิดว่าไปสักมาแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วซะอีกคือ
อุ้ยต้อง
อุ๊ย
ควรจบ
หนัก
ครับ
ยังต้อง
กว่าเดิม
ต้อง
ยังไง
นะหนู
อยู่เหรอ
ก็ต้อง
มัน
ว่าบางที
อีก
จริงเห
หนักกว่า
เนาะ
รอ
เดิมใช
อ๋
อุ้ย
่
อ
สักเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
แล้วแบบเป็นแบบ Angry Bird พูดเลยว่าถ้า
โกรธตลอดเวลา
ถ้าถ้าไม่เขียนคิ้วเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้
อ๋อเหรอโอ้ฉันเพิ่งรู้เราไปเสียเงินสักแล้วยังจะต้องมาจัดการเพิ่มอีกเหรอ
คือไม่ตอนสักอะเทรนคิ้วไม่มาเป็นเทรนคิ้วตรงไง
อืม
อ๋
อ้าวนั่นไง
เราก็สักแบบเอ้ยแฟชั่นเลยตรงค่ะพอตรงเสร็จปุ๊บลืมไปว่าตอนสักนอนเงยหน้ากลับขึ้น
อ เออ
อ๋อมันก็
มาเนี่ย เงยหน้ากลับขึ้นมามันก็เลยกลายเป็นจากตรงอย่างนี้เวลานอนใช่ไหมกลายเป็นขึ้นเชิดอย่าง
เออ
ขึ้น
อ๋
นี้เป็น Angry Bird
โอเค ไม่เพราะว่า
อ
เออ
คนคนเป็นสักคิ้วครับนิดนึงเคยเคยไป
ค่ะ
guideline ให้ให้ช่างสักคือเขียนก่อนให้เสร็จ
อืม ค่ะ
อ๋อเราค่อยสักทับ
แล้วให้ช่างสักสักคือเขียนให้เสร็จแล้วนั่งเช็คกันก่อนอ่าอย่าแบบไว้ใจแล้วก็
เออ อ๋อ ใช่ใช่ใช
นอนไปเลย
หลับไป่เลยอะหลับเพลินตื่นมาอ้าวโกรธใครมาวะจิ๊บ
อ่ะแล้วสีแก้ม
อ่าสีแก้มนะครับสีแก้มคือต้องเป็น
ค่ะ
ชมพูที่คิดว่าจะใช้ได้ไหมนี่คือชมพูมาก
อืม ค่ะ
เห็นไหมมากจน
ใช่ใช่
shocking pink เลย
ชมพูแปรด
คือชมพูช็อกเลยอ่ะ
อะ
มากแต่พออยากจะธรรมชาติให้หาแปรงปัดแก้มที่นุ่มๆนุ่มมากเห็นไหม
ค่ะ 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 เออแป้งนี่เกี่ยว
นุ่มนุ่ม เกี่ยวครับ
เอาในเรื่องอะไรคะเนี่ย
ใช่มันจะทำให้สีเนี่ยออกมาบางเบา
อ๋อคือถ้าถ้าขนนุ่ม
อ่า เห็นไหมพอ
อ๋อ
ปุ๊บ
ปัดปุ๊บดูดิ
คือเราดูในในตลับมัน
เออ
อ่า
ดูแบบ
ใช
ดูเข้มมากแต่นะพอแปรงนิ่มแล้วดูปัดนี่นี่ปัดแบบนี้ปัดไม่ถูกนะปัดแบบไม่
เกินจ่ริง
อ่า
ตั้งใจทำเป็นแบบว่าเหมือนปัดไม่เป็นนี่
เพราะแปรงนิ่มก็เลยทำให้แบบสีไม่ไปแปะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
เห็นไหมฮะ จริงๆไม่ควรทำท่าอย่างนี้นะ
อ๋อถ้าแปรงแข็งมันจะเหมือน
ใช่
ติดเป็น
แปรงแข็งสีมันจะ
ใช่ติดเป็นก้อน
ก้อน
ลงไปชัดครับอันนี้คือวิธีเลือกด้วยหลายๆคนอาจจะอยากได้สีเข้มก็ใช้แปรงที่แข็งนิดนึงนะครับแต่สำหรับคนที่อยากได้แก้มสีอ่อนๆฟุ้งๆนะครับบางคนเรียกนวลๆเนี่ยหาแปรงนุ่ม
ใช่ อืม ค่ะ เออ
เนี่ยดูแบบดูไม่เยอะเลย
เออดู
ๆอ่า
จริง
ไม่เยอะเลย
เห็นไหม
จริง
ทั้งๆที่สีแรงมาก
ใช่
ชอบอะลุคเนี่ย
สีเป็นสีที่จะไม่ซื้อมาลงแก้มแน่นอนอ่ะ
อืม
อื
<laughs>
ม
เออแต่สวยเลยอ่ะ
อ่ะนะครับ
แต่จริงๆถ้าไปอยู่หน้าคนขาวมันคงเข้มกว่านี้เนาะ
ใช่จะชัดกว่านี้ครับจะชัดกว่านี้
แต่ด้วยความเป็นเราผิวเอเชียเราก็เลยแบบออกมาเป็นแบบนัว
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอ่าหลายคนเนี่ยยังติดว่าโอ้โหหน้าพุ่งหน้าพุ่งพยายามพยายามด้านข้างเยอะๆ
ๆค่ะ
หน้าพุ่ง
นะครับ
อืม
ก็นะครับจริงๆเนี่ย natural เนี่ยนึกถึงตอนวิ่งวิ่งมาเสร็จหรือเขินหรืออะไรอย่างเงี้ยหน้าแก้มเราจะชมพูนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอดิฉันวิ่งแล้วหน้าซีดอะ
ว้า
อันนั้นยากแล้วล่ะเดี๋ยวก่อน
เอาเหรอแก้มไม่ชมพูวิ่งแล้วซีด
สมมุติได้ไหมคะสมมุติได้
เออ
สมมุติว่า
ไหมเนาะ
อ่ะสมมติ
สุขภาพดี
สมมุติเนาะ
สมมติอ่าโอเคนะครับมาถึงลิปสติกนะครับลิปสติกเนี่ยทาจากแท่งนะครับทาลงไปจากแท่ง
เออ ค่ะ ค่ะ
อุ้ยสีสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ใช่สีสวยมาก
ของอะไรอ่ะ
อันนี้ออกนูดชมพูใช่ไหมคะ
ใช
อุ้ยรัก่สีนี้อ่ะ
ใช่ อ่ะทาลงไปแล้วก็เน้ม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 
เม้มเบา
อืมรักสีนี้ด้วย
ๆเออ
อ่าก็ผสมกันไป
ผสม
ค่
พอรักปุ๊บ
กันไป
ะ
รักรักทั้งสองสีซื้อมาแล้วต้องเอาให้คุ้ม่
ใช นี่
ไม่ต้องตัดขอบปากใดๆเลย
ไม่ต้องตัดอ๋อแต่จะบอกว่าจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าขอบปากไม่ชัดให้เอาดินสอเขียนล่างๆเบาๆแต่ดินสอเขียนขอบปากควรจะเป็นสีใกล้เคียงกับปาก
อ๋อ
อ่านะครับ
อืม
เข้มกว่าหรืออ่อนกว่าคะ
อ่าเท่าๆกันดีกว่าครับเท่าๆ
อ๋อ ให้ใกล้
อ๋
กัน
เคียงกับปากมากที่สุดเอาละค่ะนี่ก็
อ
โอเค
คือ finish look ขีอง
เสร็จพอด
อ่า
natural look เป็นไงคะสวยแพง
โอ้โ
สวย
เนา
ห
คือเหมือนดู
ะนะคะ
พอมาเจอก็เฮ้ยแต่งหรือไม่แต่งอะ
เออใช่
อ่
เออแต่ว่าไม่
ใช่เอ๊ะ
า
โทรม
ทำอะไรมา
แต่งหรือไม่แต่งแล้วทำไมดูดีดูแบบ
อุ้ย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 
ใช่ใช่
ดูคุณนาย
เริ่ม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 
ดูกลูม
อะไรคะ อัน
ฉีด
น้ำรานิดนึงอ่ะ
นี้คืออะไรคะ
ฉีดน้ำครับนิดนึงให้มันทุกอย่าง
ฉีดเพื่อ
ดูฉ่ำ
เข้ากลมกลืนกัน
ค่
โอ้ยตายแ
น่า
ะ
ล้วดี
เกือบ
เออ
จริงๆเลยอ่ะวัน
ใช่แล้ว
<laughs>
นี้ต้องขอขอบคุณพี่ฟลุกมากๆด้วยนะค
ครับผมขอบคุณค
ขอบคุณค่
ะ
รับขอบคุณ
ะสาวๆ
มาช่วย
ครับ
ก็เก็บได้นะไปทำที่บ้านง่ายๆเนาะ
แบบ อืม ถูกต้องแล้วค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพากลับมาค่ะคุณเป็กแล้วก็คุณนัทรอเราอยู่ค่ะ
ค่ะ
นิมิสใหม่ไม่ใช่แค่ตื่นแต่สดชื่นกว่าด้วยวิตามิน ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต